สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะกินแตงโมกับช้อนอันนี้ค่ะ
กินเลยค่ะ
เราไม่ได้ใช้แต่อันนี้นะ เราใช้
สมัยก่อนแม่เวลาไปซื้อบักแตงโมน่ะ เขาสิเจาะจังซี่
นี่อยากทำ
เวลานี่จะสอนก่อน เวลาไปซื้อแตงโมน่ะ ถ้าคนขายอ่ะ เขาจะเสียบ โอ้ย <laughs> เขาจะเจาะอย่างนี้ นี่เห็นบ่ทุกคน เขาจะเจาะจังซี่ไว้ นี่ไว้ลูกค้าเบิ่ง เวลาบ่มีคนซื้อเขาก็สิเสียบไว้คือเก่าจังซี่ เนี่ย รู้ไหม อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะ เขาจะเสียบไว้อย่างนี้ เวลาลูกค้าว่า หน่วยนี่แดงบ่ครับ เจาะให้เบิ่งแหน่ เขาก็สิ ชับ แดงบ่ครับ เพิ่นก็ว่าจังซี่ เห็นแดงไหม เออ ลูกค้าเขาก็ถึงจะซื้อ เอา เวลาซื้อมาแล้วบัดนี้สิเฮ็ดกินจั่งใด เพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้
ปิดอันนี้กับเดี๋ยวมันน้ำมันออก
เอาลอง หมุนให้ถืกล็อก พวกน่ะ มันฮอดก๊อก อ่ะ กิน กินบัดนี้ทุกคนกิน หมุน หมุน อ่ะ กินบัดนี้ แซ่บบ่ หวานฉ่ำ โอ้ พุ่นอ่ะ โอ้ อร่อยไหม กูดไอเดียไหม
อร่อย
เวลาคนขายเขาก็จะแทงด้านข้างหมุนหมุนให้คนดูว่าข้างในมันแดงไหม ก็หยิบออกมาแดงค่ะ ลูกค้าก็จะซื้อทีเนี้ย แล้วเราก็ไม่ได้ผ่าแตงโมให้มันเสียรูปทรงแล้วให้มันโดนอากาศ อู้ อันนี้บักใหญ่เลย พูดนะ อู้ แซ่บแซ่บ เอา มือหยิบ มือหยิบ ที่หก เออ เป็นแท่งเลยอ่ะ แซ่บบ่ คุณนายแตงโม คนมักบักแตงโม กินดีๆ คนมักแตงโม เอากินไหมแม่อันหนึ่ง กินได้กินแต่ไส้ ไอ้ตรงไม่เป็นไส้มันก็กินได้ ตรงเนี้ยเสียบได้หมด นี่ เป็นไดพี่น้อง ช่วงนี้บักแตงโมหวานฉ่ำทุกคน
แล้วก็กรอบ
อันนี้ทำมั่ง
อันนี้ไม่ค่อยหวาน
ก็เสียบอย่างนี้ อยากได้กว้างก็เอียงออกอย่างนี้เห็นไหม อยากได้กว้าง ก็เอียงออก มันจะสิ โอ้ย บักใหญ่
เหมือนไอติมเลย ไอติมโคน
ปวดแล้ว อีกอันหนึ่ง
ทำมันใหญ่
พอดีแต่ไม่ต้องอันใหญ่ เอาหนูทำของหนูบัดนี้ เอาทำตรงนี้ของหนู โอ้ย จะแม่นเฮ็ดอันใหญ่เหรอ ปื้อ ชนกัน ชนกัน ตุ๋ย เอากิน กิน กิน บายบาย
บ๊ายบาย